พ่อค้าชาชักค่ะ ชักเก่งไฟลุกเลยนะคะ ขายได้วันละ 10,000 บาท
โอ้โห
ชาชักไฟลุก คุณดูนี่เห็นไหม
กูนี่
ขายได้วันละ 10,000 บาทค่ะ
โอ้เป็นหมื่นเลยเหรอเนี่ย
เป็นหมื่นเลย แล้วคุณคิดดูขยันขยัน มาชักชาแบบนี้ไฟลุกแบบนี้ทุกวัน รายได้ต่อเดือนสรรพากรเข้าจ้ะ
<laughs>
เท่าไหร่ละเนี่ย
เออ
ดูนี่ล่าสุดนี้ไปออกบูธค่ะ ที่หอการค้าแฟร์นะคะ ในห้างแห่งหนึ่งแถวๆตัวเมืองตรัง โกไก่ค่ะ อายุ 53 ปี หรือว่าคุณพี่คมสันปรางทอง ขายชาชักไฟลุกนั่นแหละ ขายธรรมดาไม่ต้องอย่างนี้เลยค่ะ นี่ก็ทำชาชักให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะ ผู้ว่าขจรศักดิ์เจริญโสภา โอ้โห ผู้ว่ายังชมเลยอ่ะ
อืม
ลูกค้าที่เขาอยู่ในงานนี่ตาโตร้องโอ้โห เพราะเปลวไฟนี่มันลุกสูงนะ
โอ้
นี่กว่า 1 เมตรนะ อันนี้แหละถือได้ว่าเป็นจุดขายไงใครก็ชักชาได้ขายได้ แต่ไม่มีคนไหนที่แบบเอาไฟลุกแบบนี้ได้อ่ะ
เป็นกิมมิกไง นะเป็น
จริงๆเนี่ยโกไก่เขาบอกอย่างนี้นะคุณปิ๊กบอกว่าเป็นการโชว์ชักน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เป็นทางยาว ไม่ได้ทำกับชา
อ๋อมีหน้าทำไมมันมีไฟขึ้นมา
แต่เขาขายชาชัก เขาขายชาชักแต่ว่าโชว์แบบนี้ด้วย
อันนี้ก็คือน้ำมันเหรอให้กินเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่นะ
แซวเล่นๆแซวเล่นๆ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาเคยเอาชามาลองทำแล้วจะทำชักแบบนี้แล้วให้ไฟมันลุกแต่กลิ่นมันไหม้รสมันขม
อืม อ๋อ
กินไม่ได้ก็เลยเอาไว้โชว์เรียกแขกเฉยๆนะคะ แต่นี่ไอแบบนี้แก้วแบบนี้กินได้
อ๋อ
กินได้อร่อยนะคะ ทุกวันนี้คู่แข่งเยอะเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยต้องสร้างสีสันนะทำแบบนี้ 4-5 ปีขายดีแฮะเนี่ยขายได้วันหนึ่ง300-400 แก้วถึงว่าเดี๋ยวรายได้เป็นหมื่นอะ